สวนสมเงินสวัสดีนะครับ สวัสดีเช้าวัน ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ สวนสมเงินในบรรยากาศช่วงเช้านะครับ สวนของผมนี่เป็นสวนแบบ วุ่นวายนะครับ <laughs> สวนแบบ จะว่าผสมผสาน ก็ได้นะครับ จะว่าสเปะสปะก็คงได้เหมือนกันนะครับ ผสมปนเปกันไปหมดนะครับ ปลูกผลไม้หลายหลายชนิด แต่ปลูกเพื่อสำหรับรับประทานนะครับ เมื่อก่อนลำไย คนก็ว่าแถวบ้านเนี่ยปลูกลำไยไม่ค่อยได้กินหรอก เมื่อก่อนก็จะมีแถวทางเหนือนะครับ ที่ปลูกลำไยแล้วได้กิน แต่พอทดลองมาปลูกแล้วก็ได้ผลผลิตดีเหมือนกันสำหรับลำไยนะครับ ตรงนั้นจะเป็นมะไฟ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ มะยงชิด มะม่วงแรดนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นขนุนเพชรดำรง ถัดจากขนุนไปก็จะเป็นลิ้นจี่ นะครับ ติดกับ ต้นกล้วยตรงนั้นก็จะเป็นมะยงชิดนะครับ ถัดลงมาจะเป็น ทุเรียนนะครับ ผมเพิ่งปลูกใหม่ได้ 4 ปีแล้วนะครับ การเจริญเติบโตดีเหมือนกัน แรกๆผมไม่ได้ดูแลนะครับ ผมปล่อยให้หญ้าคาขึ้นรกเต็มไปหมดเลย แต่พอปี 2567 นะครับ ต้นปีมาเลยผมกำจัดหญ้าให้เขานะครับ ดูแลอย่างดี ถึงได้รู้นิสัยใจคอเขาว่า ลำไยไม่ใช่ทุเรียนเนี่ยนะครับ เป็นพืชที่ต้องการการดูแลใจใส่เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราให้น้ำให้ปุ๋ยสม่ำเสมอต่อเนื่องเนี่ยเขาจะโตเร็วมากนะครับ อันนี้ก็คือต้นนี้เมื่อก่อนก็โตสวยดีนะครับ แต่ ตรงเนี้ยนะครับ ยอดตรงเนี้ยมีด้วงหนวดยาวมากัด ตัดท่อน้ำเลี้ยงยอดหักนะครับ เขาก็เลยเพิ่ง จะแต่งทรงต้นใหม่ นะครับ ก็ปล่อยเขาตามธรรมชาตินะครับ วันนี้จะมาให้ดู มังคุดนะครับ เมื่อก่อนมังคุดก็มีความเชื่อกันว่าเขาปลูกแถวทางภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ทางภาคใต้นะครับ ที่ให้ผลผลิต ทีนี้ ผมก็ได้ลองนำมังคุดมาปลูกดูนะครับ ก็ปรากฏว่าเขาเจริญเติบโตได้นะครับ แล้วก็ให้ผลผลิต มา 2 ปีแล้วนะครับ ปีนี้ผมดูแลเขานะครับ ดูแลใส่ใจกับผลไม้ทุกชนิดเป็นพิเศษสำหรับปีนี้นะครับ ตั้งแต่ปี 67 เป็นต้นมา ก็มีการตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งเสร็จก็มีการให้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมี ให้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็มีการฉีดฮอร์โมน กระตุ้นตาดอกอะไรพวกนั้นนะครับ ทำอย่างที่หลายๆ ท่านแนะนำนะครับ ก็ข้อมูลศึกษาข้อมูลจากทาง ช่อง YouTube ต่างๆของเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ ผมจำไม่ได้ว่าเดือนไหนที่เขาให้ใบชุดนี้นะครับ ให้ใบชุดนี้ จำไม่ค่อยแน่ใจว่าจะเป็นช่วงไหนแต่คิดว่า นับถอยหลังไปเนี่ยน่าจะเป็นประมาณ เพิ่งผ่านมาได้3เดือนประมาณนี้นะครับ ผมกะว่าจะให้เขาติดดอกในช่วงของเดือนมีนาแต่ทีนี้ก็มีปฏิกิริยาแล้วนะครับว่าเขาจะเริ่มให้ดอกแล้วนะครับเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ อาจจะสังเกตเห็นนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ เหมือนเขาแลบลิ้นออกมาแล้วนะครับสีแดงๆตรงนี้ คิดว่าน่าจะเป็นดอกของเขานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับดูนี้จะเห็นชัดหน่อย นี้นะครับ เริ่มเห็นชัดแล้วว่าน่าจะเป็นดอกนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่ง นะครับสีแดงๆตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นดอกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่าเขาโดนฝนไป นะครับเขาโดนฝนเมื่อ2วันเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตก แต่ตกปล่อยๆก็กลัวว่า ฝนจะมี ผลในการทำให้เขา แทนที่จะติดดอก จะกลายเป็นใบไหมนะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไป นะครับสำหรับมังคุดมีต้นเดียวเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเคยปลูกหลายต้นแล้วมัน ผมซื้อมาปลูก3ต้นมันเหลือรอดแค่ต้นเดียว นะครับ แต่ปีนี้ผมปลูกในแปลงยางพาราเยอะเลยนะครับเพราะว่า เห็นแล้วว่าเขาสามารถให้ผลผลิตได้ในอีสานของเรานะครับผมปลูกอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ก็ลองดูนะครับพี่น้องท่านไหนที่มีระบบน้ำนะครับมีระบบน้ำสามารถที่จะให้น้ำ ผลไม้ได้นะครับความรู้ต่างๆมีอยู่ ทุกที่นะครับ มีผู้รู้ต่างๆนะครับที่จะให้ข้อมูลถ่ายทอดความรู้แก่เรานะครับเราก็ลองศึกษาหาผ่านทาง ช่องทางการสื่อสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง YouTube ทาง TikTok อะไรพวกนี้นะครับ บางครั้งก็ ถูกมั่งผิดมั่งนะครับจริงมั่งไม่จริงมั่งแล้วก็ลองดูนะครับแล้วก็เก็บเป็นข้อมูลของเรา ลองมานำลองมาปรับใช้ในส่วนของเรานะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับว่า มังคุดต้นนี้ปีนี้จะให้ดอก เท่าไหร่จะติดผลเท่าไหร่นะครับปีที่ผ่านมายุค รู้สึกว่าจะประมาณ8ลูกครับ ปีนี้ก็มาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะให้ดอกเยอะกว่าปีที่ผ่านมาไหมนะครับเพราะว่าเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พร้อมกับบรรยากาศ เด็กๆเล่นกันสนุกสนานนะครับ นี่แหละครับเพื่อนช่วยทำสวน ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ